สวัสดีครับ ผม Mister sokree Chanel อ่า Facebook เอเวนด้าแม็กซ์ อ่า Happy อ่า Sunday อ่าวันนี้ก็มี election อ่า district election all อ่า the country อ่าทั่วประเทศฮะเทศบาลมีการเลือกตั้ง อ่าวันนี้ก็จะมาคุยไม่เกี่ยวกับการเมืองนะฮะเลือกตั้งไปแล้วก็โอเคก็รอผลก็แล้วกันตอนเย็นๆอ่าจะได้ใครก็คนนั้นเป็นผู้นำของเรา วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง ทั่วทั่วไปเกี่ยวกับอ่า psychology and ideology ก็ เชื่อจริงๆเลยมนุษย์เรา นี้เราเกิดมาบนโลกใบนี้เราต้องมีเพื่อน ต้องสร้างพันธมิตร นะฮะถ้าตามศาสนาก็ นาบีก็ให้เขาคูโบโรฮิมซิโรตุโรฮิม hubung rohim satu sama lain มัน จีเรเก เพื่อนบ้านญาติมิตรญาติสหายต้องเชื่อมกันฮะ เพราะว่าทุกอย่างนี้อะไรที่จะได้มาพระเจ้า อัลลอฮ์ไม่ได้ให้ริสกีผ่านปะเราตรงฮะ เรายังนึกถึงว่าวันแรก ที่เราเกิดมา เราได้ริสกีมาจากไหนฮะมาจากเต้านมของมารดานะฮะอาหารมื้อแรกก็มันต้องผ่านผู้อื่นอยู่ดีนะฮะ ถ้าเราค้าขายทำอะไรเงินไม่ได้ เราจะได้เงินจะได้สตังค์ไม่ได้ผ่านเรามา โดยตรงฮะ พระเจ้าไม่ได้ให้ริสกีโยนมาในกำมือเรา ต้องหาวิธีคิดวิธีทำที่จะได้ ก็ผ่านคนอยู่ดี ว่า from people by people ภาษาอังกฤษว่าก็มันถึงมีเกิด ประชาธิปไตยประชาธิปไตยก็ผู้ที่จะได้เป็นนายกผู้จะได้เป็นสมาชิกเทศบาลอะไรแล้วแต่มันต้องผ่าน บุคคลที่สองบุคคลที่สาม pass people by people ถ้าเรา no people ก็ไม่มี ไม่มีอะไรไม่มีคะแนนเสียงที่ไม่สามารถที่จะเป็น นายกที่ไม่สามารถจะเป็นสมาชิก เทศบาลได้ไม่สามารถที่จะเป็นนายกเทศมนตรีได้ถ้าไม่มี ประชาชนไม่เลือกเรานะฮะ อยู่ที่เขาเลือกเรา คือตัวแทนที่ ประชาชนมอบหมายมอบงานให้เรา เป็นไม่ใช่เรามาเป็นแล้วเราเป็นเจ้านายของ ประชาชนฮะประชาชนนี่คือเจ้านายที่มอบหมายหน้าที่ให้เราทำให้เราดูแลในท้องที่ของเรานะฮะ ฮะเป็นแล้วอย่าไปเวอร์อย่าไป เก่งกว่าประชาชนนะฮะต้องดูแลประชาชนเพราะว่าเราได้มามาจากท่านพวกท่านก็คือเจ้านายเราก็กินเงินเดือนของประชาชนภาษี ของเขาเขาก็คือนายจ้างของเรานะครับนี่ก็คือ ประเทศดิโมคราซีประชาธิปไตยเรายังโชคดีเรามาเกิดที่ประเทศไทย เรา ประเทศไทยมี คุณธรรมมีมนุษยธรรมถ้าเราดูที่พม่าเมื่อกี้ โอ้โห ไม่น่าเลยเราโชคดีที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้เรามาเกิดอยู่ที่นี่ อยู่ที่ประเทศไทยเป็นคนไทยเชื้อชาติไทยยังโชคดีอินเดียเรายังเป็นมุสลิมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรายังมีญาติมิตรมิตรสหายที่พูดภาษามาลายูหลายประเทศก็คืออาเซียนนะครับ นะครับ ก็ยังโชคดีผมดูที่พม่านะโหหน่วยรัฐประหารก็ยิงประชาชนแม้แต่เด็กก็โชคดีนะแต่ประเทศไทยเราไม่ได้แบบนี้นะไม่ไม่เคยเกิดขึ้นด้วยนะครับ ยังโชคดียังฆ่าประชาชนอย่างโหดเหี้ยมนะฮะ โอ้มันลำบากมากนะในโลกนี้อ่าเขา อ่าชิงยิงชิงแย่งชิงดีชิงเด่นเนี่ยฮะ ใครอยากเด่นก็ต้องชิงต้องเป็นผู้เหนือกว่าต้องเป็นผู้ชนะ นะฮะแต่เราอย่าไปชนะแบบนั้นฮะ เราคนไทยคนมุสลิมต้องชนะแบบ ชนะความดีฮะชนะความดีประชาชนศรัทธาในตัวเราเราเป็นคนดีเราเป็นผู้นำที่จะนำพา ท้องถิ่นและประเทศชาติไป สู่ที่ทางเจริญ มีเศรษฐกิจที่ดีประชาชนมีชีวิตที่ อยู่ที่ดีนะฮะต้อง ผู้นำที่เป็นมุสลิมอะไรก็แต่ตอนนี้งานการอัลลอฮฺตะอาลา ว่าเราจะเป็นเพื่อศาสนาและเพื่อประชาชนนะฮะคิดเจตนาที่ดีอินชาอัลลอฮฺ พระเจ้าให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะฮะ หากคนได้เป็นทุกสมัยนะครับถ้าคิดในแง่ ผลประโยชน์ถ้าคิดในแง่ เพื่อจะอำนวยความสะดวกความร่ำรวยแก่พวกพี่น้องกันเองก็ อัลลอฮ์ก็อาจจะไม่สนับสนุนนะฮะ นะครับ ก็เราอย่าลืมนะฮะเราคือมนุษย์ด้วยกันเราต้องมีประชาสัมพันธ์ต้องมี รักญาติมิตรให้มากขึ้นเพราะว่า ยุคนี้ยุค สังทุนระบบสังคมนิยมได้ใช้ ทุนนิยมเทคโนโลยีมา เร็วเกินไปจนติดตามไม่ทันฮะ คนที่เป็นญาติกันมันห่างกันลูกพี่ลูกน้องยังไม่เคยเจอกันเป็นปีๆคือยุคสมัยนี้ ยิ่งเป็นยุคเป็นคนมนุษย์ที่เห็นแก่ตัวนะฮะส่วนใหญ่ ฮะไม่มีเวลาไม่เหมือนเราเกิดสมัยก่อนๆนะเมื่อเรามีระบบเอื้ออาทร ผมยังจำได้เลยว่าสมัย เด็กๆเนี่ยโอ้หลังจากทำนาก็ทำแบบขนมจีนเนี่ยวงญาติมาเต็มข้าวใหม่ อยู่เขารักกันแบบพี่น้องกันฮะอยู่ร่วมกัน รักกันแล้วก็สันตินะฮะคนก็สมัยนี้ คงไม่มีเวลาไปสู่กันหามันจะตัดมันตัดระบบ เครือญาติมิตรมันห่างไกลไป ทุกวันนะฮะ เรา จงรักษาไว้ตัวนี้ถ้าตามพระศาสดานบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสดานบีมุฮัมมัดเจ้า เจาะแวะเยี่ยมคนที่ยากจนนะฮะ นะฮะนบีมุฮัมมัดเจอคนยากจนมันจะแวะ แวะเยี่ยมถามทุกสุขไม่เหมือนมัน มันแตกต่างกับคนยุคสมัยนี้ยุคสมัยนี้ก็แสวงหาผู้ที่ร่ำรวยผู้ที่มั่งมีผู้ที่มีอำนาจผู้มีบารมี นั่นก็คือเขาสู่กันหาใครก็ไปหาฮะคนจนอยู่ข้างถนนแล้วไม่มีใครดูแลไม่มีใครมองก็คือ ชีวิตของมนุษย์ก็คือธรรมชาติของมนุษย์ก็ว่า human nature ก็มาแบบนี้มันจะลืมกำพืชของตัวเองทุกๆคนฮะแม้แต่ตัวผมเองก็เช่นกันถ้า เรานึกถึงว่าที่เราอยู่เกิดมามีลมหายใจ ฮะบนแผ่นดินนี้บนโลกใบนี้เราบริโภคอะไรอาหารหลักก็คือข้าว แล้วมีใคร สนใจนึกถึงชาวนาไหมฮะ แล้วเราเกิดมาบางคนก็ลืมมารดาที่เรา บริโภคอาหารมื้อแรกก็จากนมมารดาว่าบางคนก็ไม่ได้แฟนสวยเมียสวยเมียรวยจะลืมมารดาทิ้งมารดาอยู่คนเดียวนี่คือมีแต่ไม่ใช่ทุกๆคนอยู่ที่ความคิดสติปัญญาและก็ทางพึ่งศาสนา ที่จะมาดูแลพ่อแม่บิดามารดา ที่จะไม่ลืมคำพูดนะครับนี่ก็คือมนุษย์อยู่ที่เรา ไขว่คว้า หาความรู้ ด้านศาสนาด้าน สร้างความดีต้องเชื่อในพระองค์อัลลอฮ์ ว่า มีจริงและก็ต้องตามแบบอย่างศาสดานบีมุฮัมมัดต้องเคารพคนที่ ยากจนต้องดูแลเขาเด็กกำพร้าอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็แค่นี้ก่อนนะฮะ วันนี้ก็มาบ่นสักนิดหน่อยนะ วันนี้ มาออกนอกพื้นที่ กดไลค์ subscribe ให้ผม Mister sokree Channel นะฮะคุยได้ทุกเรื่องฮะชอบคุยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะ สวัสดีครับกด subscribe ติดตามด้วยครับ channel ของผมอามีน